กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2567 รู้ไหมครับว่าวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายนนี้ นอกจากจะเป็นวันลงทุนแห่งชาติแล้วนะครับ ก็ยังเป็นฤกษ์วันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2567 นี้ ตรงกับขึ้น 1 ค่ำนะครับ ขึ้น 1 ค่ำเดือน 12 ปีมะโรง 1 ค่ำสร้างแก้วขึ้นสู่โฮงคำ สำเร็จสมปรารถนาทุกๆประการ แล้วก็ฤกษ์ 1 ค่ำนี้ ถ้าศุกร์ใดตรงกับขึ้นหรือแรม 1 ค่ำ ศุกร์นั้นเป็นฤกษ์นันทมหาเศรษฐี นันทมหาเศรษฐีเลยนะครับ ขึ้น 1 ค่ำเดือน 12 อานิสงส์ 10,000 เท่านะครับ ทุกท่านเรามาดูกันนะ ในฤกษ์วันศุกร์นี้ ศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ <coughs> วันลงทุนแห่งชาตินะครับ แล้วก็เป็นอานิสงส์ 10,000 เท่าจากนันทมหาเศรษฐี ไม่ใช่เศรษฐีธรรมดานะครับ เป็นมหาเศรษฐีนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย มาตั้งจิตอธิษฐานกันดูไหมครับทุกท่านว่าบุญกุศลที่ท่านสะสมมาตลอดพรรษา บุญกฐินอะไรต่างๆ ที่ท่านทำมาแล้ว ท่านจะขอพรอานิสงส์ 10,000 เท่าในวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ท่านจะมีความสำเร็จสมปรารถนา ได้ไพ่กงล้อมหาสมบัติหรือเปล่านะครับ มาวัดดวงเฮงบุญกุศลนะครับ บางทีทำดีได้ดีอยู่แล้วนะครับ ทำชั่วได้ชั่วอยู่แล้ว บุญที่เราทำแต่ละวันเวลา บุญและบาปใดๆ ใจถึงก่อน บุญเริ่มต้นที่ใจ ถ้าใจเราเป็นบุญเป็นกุศล ไม่ว่าจะทำอะไรต่างๆ บุญก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับ แต่ผมก็จะมีไพ่อธิษฐานนะทุกท่านนะ เพื่อให้เห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมา อย่าลืมนะครับว่าทำดีทำบุญไปนี่ทุกคนได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอานิสงส์จะส่งผลให้เรามีโชคมีลาภหรือเปล่านะครับ ลองตั้งจิตอธิษฐานในวันศุกร์ที่ 1 พฤศจิกายนนี้ ขึ้น 1 ค่ำเดือน 12 นะครับ เป็นฤกษ์นันทมหาเศรษฐี อานิสงส์ 10,000 เท่า ท่านใดสะสมบุญกุศลมา ตั้งสัจจะวาจา บำเพ็ญเพียรกุศลมาแล้ว ท่านจะมีความสำเร็จหรือเปล่า ความสำเร็จในการลงทุนหรือลุ้นอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ ผมมีไพ่พยากรณ์ทั้งหมด 10 ใบนะครับ ทุกท่าน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ผมก็ไม่รู้นะครับว่าแต่ละใบคืออะไร แต่ถ้าท่านเลือกได้แค่1ใบนะ อธิษฐานให้ออกมาเป็นรูปธรรมบุญกุศลที่สะสมมาจะมีความโชคดีมีความเฮง ในวันศุกร์ที่1นี้ขึ้น1ค่ำนี้1คำสร้างแก้วขึ้นสู่ห้องค่ำสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเลิก1ค่ำขึ้น1ค่ำดีมากๆนะครับสำเร็จสมปรารถนาทุกๆประการนะ อธิษฐานบุญนะทุกท่านนะครับขอให้ออกมาเป็นรูปธรรมเห็นถ้าท่านใดเลือก ใบที่ได้1เหรียญทองกงล้อมหาสมบัติ หรืออะไรต่างๆผมก็จะพยากรณ์ตามนั้นแล้วก็จะมีไพ่ทั้งหมด4ใบนะครับ4ใบนี้ ในการเลือกก็จะมี ได้กับเสียถูกหรือผิด และในไพ่กองที่2นะครับรอบที่2ก็จะมีแค่10แดงกับ10ดำนะครับวัดกันออกมาอีกครั้งหนึ่งนะ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับทุกท่านผมก็จะเลือกเหมือนกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บุญกุศลที่พระเจ้าทำมาสะสมมาในวันที่1พฤศจิกายนนี้2567ขึ้น1ค่ำฤกษ์นันทมหาเศรษฐี ดวงข้าพเจ้าจะมีความเฮงเป็นอย่างไรบ้างผมขอเลือกเลขติด จะเลือกตามผมก็ได้นะครับผมค่อนข้างจะมีความเฮงเฮงเฮงแต่มันจะเป็นเฮงซวย เฮงซวยซะมากกว่าเฮงรวยนะครับผมจะมีความเฮงรวย ผมชอบเลข6นะทุกท่านใครจะเลือกตามผมก็ได้ผมจะมีความเฮงไหมถ้าผมเลือกออกมาแล้วเป็นกงล้อมหาสมบัติแสดงว่าตัวเลขที่โกโก้พ่อมดน้อยชอบ ก็อาจจะมาเป็นรางวัลบางรางวัลก็ได้1 2 3 4 5 6ชอบเลข6จังเลยวันศุกร์ก็เป็นเลข6นะครับ6ก็คือดาวศุกร์ ผมเลือกแล้วนะผมเลือกไปที่6 1 2 3เลือก ตีหมดเวลาแล้วกองที่2ผมก็เลือกตำแหน่งที่4ขอเป็นคนสุดท้ายนะครับเป็นคนสุดท้ายก็พอแล้วเลือกตำแหน่งที่4โอเค1/6 2/4ท่านใดที่เลือก ใบที่1ตี บุญกุศลดวงชะตาของท่านจะออกมาเป็นรูปธรรมในไพ่พยากรณ์ได้แก่ 10เหรียญนะครับ เงินเต็มบ้าน 10 เหรียญมีความโชคดี ท่านที่เลือกกองที่1นะครับ มีเกณฑ์ได้เงินสด มีเกณฑ์ได้เงินเต็มที่10เหรียญ และถ้าบังเอิญตัวเลขที่ท่านชอบตรงกับบ้านเลขที่ท่านก็อาจจะมีแนวโน้ม10เหรียญนะครับ10เหรียญขอแสดงความดีใจกับท่านที่เลือกไพ่ใบที่1บุญกุศลของท่านเต็มที่ เริ่มต้น1พฤศจิกายนท่านได้10เหรียญอาจจะไม่ใช่หมายความว่าถูกสลากหรือรางวัลใดๆนะ แต่บุญกุศลของท่านถ้าขออานิสงส์มาเป็นทรัพย์ปัจจัยมาเป็นเงินเป็นทองนะครับ เต็มร้อยเลย10เหรียญนะครับนี่คือใบที่1นะครับส่วนท่านที่เลือกใบที่2อานิสงส์ผลบุญของท่านจะเป็นอย่างไร ให้ออกมาเป็นรูปธรรมนะครับบุญกรรมต่างๆอานิสงส์นั้นเป็นเรื่องของนามธรรม ตีตีลุ้นลุ้นลุ้นตีตี ราชาแห่งทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองมากมายมหาศาลมากกว่า10เหรียญอีกนะทุกท่านนี่คือราชาแห่งทรัพย์สมบัตินั่งบนกองเงินกองทองหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับเริ่มต้นดีก็ไปได้ดีทำดีต่อไปนะ บุญกุศลได้อานิสงส์ ในการเป็นราชาแห่งทรัพย์สมบัติ ส่วนท่านที่เลือกใบที่3นะครับอะไรจะเกิดขึ้น อะไรเอ่ยตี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  กงล้อมหาสมบัติผมว่าจะเลือกแล้วนะจริงๆผมชอบเลข3กับเลข6ขอเปลี่ยนใจได้ไหมเอ่ย อยากได้กงล้อมหาสมบัติอันนี้คือเนรมิตเลยไม่อยากได้คุณก็จะได้ถ้าใครเลือกใบที่3นะครับ ผมจะเลือกแล้วผมชอบเลข3เลข6นะครับศุกร์กับอังคารเป็นดาวคู่มิตรคู่รักกัน เปลี่ยนใจได้ไหมเอ่ยกงล้อมหาสมบัติทุกท่านใครเลือกใบนี้ขอแสดงความยินดีกับท่านนะคะมีโอกาสแนวโน้มสูงมากเลยนะ กงล้อมหาสมบัติ ท่านที่เลือกใบที่4อานิสงส์ของท่านคือ เลข4นี่คือไพ่ปีศาจความโลภอย่าโลภนะครับโลภมากลาภหายดีวิวคือความโลภ ห้ามโลภเด็ดขาดใบนี้คือไพ่ความโลภความโลภจะบังตาอาจจะมีตัวเลขที่ชอบใจอยู่ห้ามโลภเด็ดขาดนี่คือหรืออาจจะมีคนมางอแงขัดแย้งไพ่ดีวิวคือไพ่เจ้ากรรมนายเวร เขายังเบียดเบียนอยู่ถ้าเราไม่มีความโลภเราไม่เล็งอะไรต่างๆก็อาจจะมีความโชคดีอยู่นะแต่อย่างน้อยท่านก็อยู่ใกล้เบอร์3นะครับ ท่านอยู่ใกล้เบอร์3พลังงานกงล้อมหาสมบัติอาจจะมาติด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 กับท่านอยู่นะ ส่วนท่านที่เลือกใบที่5 1ถ้วยมหาสมบัติรางวัลใดรางวัลหนึ่ง3ตัวบน3ตัวหน้าสลาก N3 เรื่องต่างท่านก็มีแนวโน้มว่าจะหยิบจับรางวัลใหญ่ถ้วยมหาสมบัติเลยนะครับ ตื่นเต้น ท่านที่เลือก เลข6เหมือนโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ยาดมยาหมองอยู่ไหน ตัวช่วยตัวช่วยเดี๋ยวก่อน ลุ้นนิดนึงก่อนนะครับบังเอิญเป็นคนที่หัวใจอ่อนไหว ท่านที่เลือกใบที่6นะครับความโชคดีของท่านได้แก่8ดาบนะครับสัจจะวาจาอย่าผิดสัจจะตั้งเงื่อนไขสัจจะอะไรไว้ก็ทำ สัจจะวาจาข้าน้อยก็ทำเต็มที่อยู่นะถ้าท่านทำเต็มที่ไม่ผิดสัจจะวาจาท่านก็ได้สิทธินั้นทันที กงล้อมหาสมบัติจะเลือกแล้วนะผมชอบเลข3นะครับ หรืออาจอย่าพูดมากก็ได้เด็กก็พูดเยอะจังเลยว่าชอบ 7879ก็พูดมากจังเลยก็ขอให้มาละกันนะครับ368 369อีก อ่ะ ใครตั้งสัจจาวาจาไว้ใครเลือกเลข6นะครับ เป็นเรื่องของสัจจาวาจาหรืออย่าพูดมากตั้งอะไรไว้ถ้าทำได้ท่านก็มีแนวโน้มความสำเร็จอยู่แล้วนะ ท่านที่เลือกหมายเลข7นะครับ The Magician เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับเนรมิตปรารถนาไม่อยากได้ก็จะได้ตามบุญกุศลไม่เลงอะไรทั้งสิ้นกลับจะได้ดีก็ได้นี่คือ The Magician เมื่อบุญกุศลเต็มเปี่ยมท่านก็จะมีความสำเร็จนะครับเนรมิตปรารถนาเมื่อเราทำกรรมเราเลือกเป็นคนทำเองกรรมต่างๆเราเป็นคนที่เลือกทำเองนะ แต่หลังจากนั้นผลของกรรมก็จะมาทำให้เราได้รับสิ่งต่างๆตามมาแน่นอนนะครับ6 7ท่านที่เลือกหมายเลข8นะครับ ตึกถล่มนะครับอย่าคาดหวังอะไรมากมายอย่าคาดหวังอะไรมากมาย หรือมองมุมกลับในมุมบวกนะครับคาดหวังแค่เลขท้าย2ตัวท่านอาจจะได้รางวัลที่2ก็ได้แต่ตึกถล่มห้ามคาดหวังนะห้ามโลภห้ามคาดหวังเยอะนะครับท่านที่เลือกหมายเลข8นะครับมันขึ้นตึกถล่มนะ เล็ง3ตัวบนแต่ไม่ตัด2ตัวก็ได้นะครับ โอ้8ดาบปวดหัวขอยามองอีกขวดนึงหน่อยครับ ท่านที่เลือกหมายเลข9นะครับท่านได้6เหรียญมีเกณฑ์ใช้จ่ายหรือเสียทรัพย์เสียเงินแก้เคสก็คือใช้จ่ายออกไปก่อนถ้าเป็นติดหนี้ติดอะไรอยู่ค้างชำระอะไรในการลงทุนอยู่ก็ควรที่จะชำระออกไปก่อนนะแล้วท่านจะมีโชคดีนะครับ ส่วนท่านที่เลือกไพ่หมายเลข10นะครับ1เหรียญทองเงินสดเงินก้อนใหญ่เป็นของท่านท่านได้สิทธินั้นทันที 100% อยากเลือกหมายเลข3จริงๆก็ชอบหมายเลข3อยู่ถ้าชอบเดิมๆก็คือ368 369กับ7879ถ้าชอบเดิมๆแต่มาเปลี่ยนใจเป็นเลข6ก็อาจจะมาตัวเดิมที่ชอบก็ได้ผมไม่รู้นะผมก็ขี้โม้ไปเรื่อยนะครับทุกท่าน1 2 3 4ในรอบที่2ข้าน้อยเลือกกองที่4นะครับ ใครจะเลือกตามก็ได้นะผมได้8ดาบ โอ้ตายละตายละท่านที่เลือก2/1นะครับมีแค่10แดงกับ10ดำนะ ไม่มีอย่างอื่นไม่มี9แดงไม่มีรางวัลปลอบใจนะครับรอบนี้ตัดสินไม่มีรางวัลปลอบใจ มีแต่ต้องลุ้นและก็สู้ใหม่ในวันที่16ต่อไปนะครับท่านที่เลือกหมายเลข1 10แดงนะครับท่านได้สิทธิ์นั้นทันทียิ่งถ้าท่านเลือกเบอร์1/3 1/1 1/2 1/3 1/10 1/7 1/5แล้วมาเลือก2/1 100% โอกาสเฮงบุญกุศลท่านส่งผลท่านในรอบนี้แน่นอน ท่านที่เลือก2/2 10ดำนะครับ อาจจะเฮงอยู่แต่เฮงน้อยลงนะ ท่านที่เลือกก็มาลุ้นกันดู3กับ4นะถ้า3ออกมาเป็น10ดำ ท่านที่เลือก หมายเลข4ก็จะเป็น10แดงเท่านั้นแหละนะครับ เปิดเบอร์อะไรก่อน อยากลุ้นเบอร์4ก่อนได้ไหมขออนุญาตลุ้นเบอร์4นะครับ ขออนุญาตลุ้นเบอร์4ก่อนละกันนะครับท่านที่เลือกเบอร์4นะครับ10แดงหัวใจเต็มร้อยนะครับและแน่นอนที่สุดท่านที่เลือกเบอร์3ก็ได้10ดำนะครับผมเลือกเบอร์4นะแต่เป็น10แดงหัวใจไอ้ที่ชอบก็คือเต็มหัวใจ 100% ดีกว่าเบอร์1อีกนะเพราะว่า10แดงเต็มหัวใจนะก็เต็มหัวใจก็เป็น368 369ไม่อยากพูดมาก368 369 378 379ไม่อยากพูดมากเพราะว่าให้ปิดวาจานะครับคลิปนี้ วันศุกร์ที่1พฤศจิกายน2567ขึ้น1ค่ำตรงกับฤกษ์นันทมหาเศรษฐีอานิสงส์ 10,000 เท่าเป็นของท่านแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมายสวัสดีครับ